สวัสดีค่ะเพื่อนๆคลิปนี้เราจะพาเพื่อนๆมาทำซูชินะคะ ซูชิของเราวันนี้นะคะเพื่อนก็จะมีไส้ปูอัดแซลมอนนะคะเพื่อนที่หลักๆนะคะแล้วก็จะมี ไข่ปลาแซลมอนนะคะ ไส้นะคะเพื่อนเพื่อนๆสามารถเลือกตามชอบได้เลยนะคะมีอะไรก็ใส่อันนั้นนะคะอันนี้คือเราเอาเฉพาะที่เราชอบนะคะเพื่อนวัตถุดิบเราก็จะมีประมาณนี้นะคะใส่เท่าที่มีนะคะเพื่อนซื้อเขาทานแพงมากนะคะที่ฝรั่งเศสนะคะทำทานเองอร่อยแล้วก็สดสะอาดด้วยค่ะเพื่อนโอเคนะคะเดี๋ยวมาดูวิธีทำกันเลยค่ะ ตอนแรกนะคะเริ่มจากการปรุงข้าวก่อนเลยนะคะจะเป็นน้ำส้มสายชูนะคะเพื่อน แล้วก็น้ำตาลทรายนะคะข้าวจะร้อนนะคะเพื่อนข้าวจะร้อนนะคะเราจะไม่ได้ผสมใส่ น้ำส้มน้ำตาลไว้ก่อนนะคะในถ้วยแบบนี้นะคะเราจะใส่ลงไปในข้าวเลยแล้วก็ ทำการคนเพราะว่าข้าวเขายังมีความร้อนอยู่นะคะเพื่อนแล้วก็ทำให้น้ำตาลแล้วก็ น้ำส้มนะคะละลายเข้ากันได้ง่ายๆเลยนะคะเพื่อน เราก็จะคนทุกอย่างให้เข้ากันนะคะ แล้วก็จะพักข้าวทิ้งไว้นะคะให้ทุกอย่างละลายเข้าซึมเข้าไปในข้าวนะคะเพื่อนแล้วก็ ให้เขาเย็นหน่อยนึงนะคะแล้วถึงจะมาห่อกันนะคะเพื่อน เดี๋ยวค่อยกลับมาดูกันนะคะ เพื่อนๆตอนนี้ข้าวของเราก็ได้ที่แล้วนะคะเราจะมาปั้นเป็นตัวที่เราจะทำเป็น หน้า ใส่หน้า ไข่ปลาแซลมอนก่อนเลยนะคะเพื่อนเป็นตัวแบบนี้นะคะเราจะปั้นเตรียมไว้นะคะ ก่อนอื่นต้องใช้น้ำชุบมือก่อนนะคะเพื่อนให้เปียกๆนะคะใส่ถุงมือจะโอเคนะคะจะทำง่ายกว่านะคะเพื่อนคือเราปั้นเนี่ยเราคือไม่ใช่มืออาชีพนะคะเพื่อนคือทำทานเองที่บ้านแต่ก็ เพื่อนๆก็ทำให้แบบว่าสวยพอใช้ได้นะคะตามความชอบของเพื่อนๆได้เลยนะคะนี่นะคะ ก้อนเล็กก้อนใหญ่ก็เอาตามความสะดวกนะคะเพื่อน จากนั้นเราก็จะมาตัดสาหร่ายนะคะเพื่อนเอาขนาด ให้มันครอบกับ ตัวสาหร่ายครอบกับ ตัวข้าวนะคะเพื่อน ให้เหลือที่ไว้ใส่ ตัวไข่ปลาด้วยนะคะเพื่อน เราจะทำเป็นตัวไข่ปลากับ นี่นะคะเราจะเอาให้เพื่อนๆดูตัวอย่างนะคะเนี่ยนะคะ จะเป็นแบบนี้นะคะคือเราจะทำ ใส่ไข่ปลาเยอะนะคะเพื่อนคือเราทำทานเองเนาะ ทำทานเองเราก็ใส่เยอะๆไปเลยค่ะเพื่อนเราไม่ต้อง เราก็มีพื้นที่อย่างเงี้ยค่ะคือที่เหลือข้างบนนี้จะเป็นที่ใส่ไข่ปลานะคะเพื่อนเนี่ยตรงนี้เราก็จะใส่ไข่ปลาอันนี้คือ เราเอาข้าวแปะไว้นะคะเพื่อนเนี่ย ตรงนี้ เอาข้าวแปะไว้ ซื้อเขาทานนะคะเพื่อนแพงมาก นี่นะคะ เอาข้าวแปะไว้ก็เขาก็จะสนิทเองค่ะเพื่อนเดี๋ยวเขา ติดกันเองนะคะนี่นะคะเราก็จะเสร็จแล้วหนึ่งอันนะคะเพื่อนนี่นะคะ เดี๋ยวเราก็จะไปตักไข่ปลาแล้วก็ยำสาหร่ายใส่ในถ้วยนี้นะคะเพื่อนอันนี้เราก็เสร็จแล้วหนึ่งอันเอาพักไว้ก่อนนะคะ เราก็จะทำแบบนี้ไปจนเสร็จเลยนะคะเพื่อน เดี๋ยวค่อยกลับมาดูกันนะคะ เพื่อนตอนนี้นะคะเราก็จะมาตักไข่ปลาแซลมอนนะคะใส่ลงไปนะคะ ก็จะ สวยงามนะคะเพื่อน เราทำทานเองใส่เยอะๆค่ะเพื่อน นี่ เอาให้สะใจไปเลย นานๆทำทานทีค่ะเพื่อน ก็จะได้แล้วนะคะนี่นะคะเพื่อน ให้ดูชัดๆเนี่ยค่ะน่าทานนะคะ น่าทานมากๆเลยค่ะเพื่อนต่อไปก็จะเป็นตัวนี้นะคะตัวที่เป็นสาหร่ายนะคะ อันนี้คือเราซื้อมาสำเร็จนะคะเพื่อนยำสาหร่ายญี่ปุ่นนะคะนี่นะคะ ใส่เยอะๆอร่อยค่ะเพื่อน ซื้อเขาทานนะคะเพื่อนใส่นิดนึงเนาะแล้วก็ไม่สะใจ ทำทานเองนะคะเพื่อนนี่ รับรองได้อร่อยค่ะเพื่อนแล้วทำไม่ยากนะคะเพื่อนเนี่ยทำอย่างที่เราทำให้เพื่อนๆดูเนี่ยรับรองได้ ได้ทานกันทั้งครอบครัวแล้วก็อร่อยด้วยค่ะเพื่อน นี่ค่ะ ใส่เยอะๆเอาให้แบบสะใจไปเลย โอเคเรียบร้อยแล้วค่ะเพื่อนนี่นะคะ เห็นไหมคะ เสร็จแล้วนะคะอันนี้2หน้าแล้วนะคะเดี๋ยวเราไปทำอีกหน้าหนึ่งนะคะเพื่อน เพื่อนๆตอนนี้เรามาเริ่มทำอีกตัวหนึ่งนะคะจะเป็นข้าวปั้นนะคะแล้วก็ อันนี้นะคะเพื่อนจะมีแผ่นนะคะให้สังเกตตรงนี้จะเป็นลื่นๆนะคะเพื่อนแล้วก็จะเป็นสากๆให้หงายตรงที่สากขึ้นนะคะเพื่อนแล้วก็ วางข้าวลงไปนะคะ ตอนใส่ข้าวนะคะเพื่อนจะเอาข้าวเยอะข้าวน้อยได้เลยนะคะแต่ของเราจะทำข้าวบางๆนะคะเพื่อนไส้เยอะๆข้าวบางๆไส้เยอะๆเกลี่ยข้าวให้ทั่วๆเลยนะคะเพื่อนควรชุบน้ำนะคะตะหลิวนะคะเพื่อนไอตัวนี้ค่ะไม้พายนะคะ แล้วเพื่อนๆจะเกลี่ยหรือใครจะใช้มือก็ได้นะคะเอาตามความสะดวกได้เลยนะคะเกลี่ยให้ทั่วๆ เกลี่ยข้าวไปให้ทั่วๆแบบนี้เลยนะคะเพื่อน ชุบน้ำก็จะช่วยได้เยอะค่ะ ถ้าเราเกลี่ยข้าวไปเสมอๆกันเขาก็จะสวยนะคะเพื่อน โอเคนะคะ เราก็จะประมาณนี้นะคะ เพื่อนข้าวเราจะบางๆนะคะ เราจะเน้นไส้นะคะเพื่อน จากนั้นนะคะเราก็จะมาทำการวางด้วยปลาแซลมอนนะคะเพื่อน ไส้นี่สามารถใส่ได้ตามใจชอบเลยนะคะ ใส่มากใส่น้อยก็ได้ค่ะ แตงกวานะคะ เราก็จะใส่เป็นยำสาหร่ายลงไปด้วยนะคะเพื่อน แล้วก็อะโวคาโดนะคะ วันนี้เราได้อะโวคาโดไม่สวยเลยค่ะ จากนั้นเราก็จะม้วนพับเลยนะคะเพื่อน ม้วนกดพับไปรอบนึงก่อนนะคะ ตรงไส้นะคะเพื่อนแล้วก็ ม้วนไปอีกรอบนึงนะคะ พยายามกดแน่นๆค่ะเพื่อน แล้วก็มาดูซิว่าโอเคไหม ถ้าโอเคแล้วไม่มีอะไรติด ถ้ามีข้าวกระเด็นออกมาเราก็เอาออกนะคะเพื่อน ตอนนี้นะคะเราก็จะมาจัดให้เขาสวยใช่ไหมคะเนี่ยค่ะเพื่อนๆเราจะให้เพื่อนๆดูไส้เขาก็จะอยู่ตรงกลางแบบนี้นะคะ ตอนนี้นะคะเพื่อนสามารถจะทำเป็นสี่เหลี่ยม ก็ได้หรือว่าใครจะเป็นกลมๆก็ได้นะคะ แต่เราของเรานะ เราชอบเป็น สี่เหลี่ยมนะ เราก็จะกดให้เขาเป็นเหลี่ยมนะคะเพื่อน กดให้เขาเป็นเหลี่ยม สามารถทำเป็นเหลี่ยมได้ค่ะ นะคะ จัดให้เขาเป็นเหลี่ยมได้ แต่ถ้าใครไม่ถนัดใช้เป็นกลมๆก็ได้ค่ะเพื่อน กลมๆก็สวยนะคะ แต่ของเราชอบเป็นเหลี่ยม สวยดีค่ะ แต่ถ้าแบบว่าถ้าไม่ถนัดก็ เพื่อนๆก็ใช้แบบกลมๆก็ได้ค่ะ เอาตามความสะดวก ทำทานเองไม่ต้องอะไรมากเนาะเพื่อนๆ ง่ายๆค่ะ ทำแบบง่ายๆสบายๆดีกว่าเนาะ แต่กดให้แน่นๆนะคะเพื่อน นี่นะคะเนี่ยถ้าใครจะทำเป็นเหลี่ยมเนี่ยพับไปแบบนี้นะคะ แล้วก็จะเหลือที่แบบนี้ใช่ไหมคะ เราก็จะกดเขาไปลงไปแน่นๆ แบบนี้นะคะ จะเหลือตรงนี้ไว้แล้วเสื่อเขาจะพับเป็นเหลี่ยมไปเองเลยค่ะเพื่อน นี่นะ ดูซิแน่นแล้วหรือยังเห็นไหมคะเพื่อนนี่นะคะ แน่นแล้วก็จะเป็นแท่งแบบนี้ก็จะเป็นสี่เหลี่ยม อาจจะยังไม่เห็นแต่เดี๋ยวตอนตัดแล้วเพื่อนๆจะเห็นนะคะว่าจะเป็นสี่เหลี่ยมนะคะ ขอกดแน่นๆอีกรอบหนึ่งนะคะเพื่อน ยิ่งกดแน่นๆยิ่งสวยเวลาหั่นจะสวยมากเลยค่ะเพื่อน โอเคนะคะเดี๋ยวเราไปหั่นกันค่ะ มาหั่นกันเลยนะคะเพื่อนขนาดนะคะเอาตามชอบได้เลยกว้างใหญ่นะคะเพื่อน ใช้มีดคมๆนะคะ ใช้มีดคมๆตัดนะคะเพื่อน ถ้ามีดไม่คมจะตัดไม่สวยนะคะ ก่อนจะตัดก็เอามีดไปชุบน้ำนิดนึงนะคะเพื่อนแล้วก็เอามาตัดนะคะ มีดต้องคมมากเลยค่ะเพื่อน โอเคนะคะนี่นะคะเดี๋ยวเราให้เพื่อนๆดูนะตัดออกมาแล้ว นี่นะคะจะเป็นแบบนี้นะสวยไหมคะเพื่อนนี่ หน้าตาน่ารับประทานมากๆเลยค่ะเพื่อน โอเคนะคะเดี๋ยวเราไปจัดใส่จานกันค่ะ จัดใส่จานเสร็จแล้วค่ะเพื่อนๆนี่นะคะซูชิของเราวันนี้ก็ได้3หน้านะคะเพื่อนๆทำไม่ยากเลยใช่ไหมคะเพื่อนๆเอาไปทำทานกันได้เลยนะคะสูตรนี้นะคะไม่ห่วงนะคะเพื่อนรับรองได้ว่าอร่อยแน่นอนนะคะเพื่อนนี่นะคะเครื่องที่จะทานคู่กันก็จะมีขิงดองนะคะ ซอสคิโคแมนแล้วก็ วาซาบินะคะเพื่อน นี่นะคะ มีแค่นี้นะคะเพื่อนรับรองได้อร่อยแน่นอนนะคะโอเคนะคะเพื่อนคลิปนี้นะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปของไอตัน Channel ด้วยนะคะเพื่อนเป็นกำลังใจให้ตัน Channel ด้วยนะคะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ
Gla, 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 gla. Attention. Qu'est-ce que c'est?